สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรู้รักไวยใสกันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องราวของการทำแท้ง ปัญหาของสังคมที่กำลังลุกลาม แล้วก็ยากที่จะเยียวยานะคะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราก็ได้นำเสนอเรื่องราว ซึ่งเป็นข่าวของนักเรียนชั้นม หก ที่ได้ไปซื้อยาจากเว็บไซต์มาทำแท้งเอง สัปดาห์นี้เราจะไปดูกันนะคะ ว่าเขาจะมีทางออกให้กับปัญหาสังคมนี้อย่างไรค่ะ
ยารักษาโรคกระเพาะชนิดหนึ่ง กลายมาเป็นยาทำแท้งที่ได้รับความนิยมของเด็กวัยรุ่นที่รักสนุก โดยยาชนิดนี้จะไปมีผลข้างเคียงในการบีบรัดมดลูกของสตรีที่กำลังตั้งครรภ์จนเกิดการแท้งได้ ซึ่งน่าตกใจว่ากรณีแบบนี้สามารถพบเห็นได้ทั่วไป
ในการที่ว่าทำแท้งเนาะค่ะ มันก็เป็นเรื่องใหญ่เนาะค่ะ ที่สำคัญเราต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเนาะค่ะ บ่ควรที่จะซื้อมากินเอง
มันเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเกิดเราคิดที่จะมีเขาขึ้นมาแล้วเป็นหยังต้องเฮ็ดแท้งอิหยังประมาณนี้
เพื่อนหนูก็มีบ้างนะคะที่เขาซื้อมาทำเองหนูก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ปกตินะคะ
แต่หลังจากการทำแท้งแล้วพบว่ามีเด็กหลายคนเกิดภาวะซึมเศร้า วิตกกังวลและอาจถึงขั้นนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้
มีมีเคสที่ที่เกิดภาวะที่ซึมเศร้า แล้วก็ซุยไซด์เรียกว่ามีภาวะจะฆ่าตัวตายเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายด้วย หลังจากที่ทำมาแล้วก็ช่าง แต่ว่าเมื่อพ่อแม่มารู้หรือชุมชนรู้เนี่ยเขาก็ประณามตรีตา เด็กจะอาย ตรงนี้อันตรายสุดๆเลย ขนาดเจ้าที่สาธารณสุขยังคิดเลยว่า ถ้ากรณีอย่างนี้ก็คืออ่าเด็กกลัวแล้วถ้าใครไม่ไม่มีใครเข้าไปดูแล เด็กจะถึงให้เด็กมีภาวะเครียดและฆ่าตัวตายได้
ปัจจุบันประเทศไทยสามารถครองอันดับหนึ่งของการทำแท้งมากที่สุดในทวีปเอเชีย และอยู่ในอันดับสองของโลก รองจากประเทศในทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นการครองแชมป์ที่น่าอับอาย และเป็นสิ่งที่จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาโดยด่วน
แนวโน้มสูงขึ้นเพราะว่าหนึ่งแต่ก่อนเรารู้เรารู้จากที่ว่าเราไม่ได้ทำงาน หมายความว่าเขารู้มา walk in เข้ามาเพื่อรับการรักษาเพื่อมาขอคำปรึกษา แต่ทีนี้พอเราเปิดศูนย์บริการตรงนี้เครือข่ายตรงนี้ปั๊บเด็กจะตั้งใจมาหาเราแล้วสถิติมันก็จะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
มันเยอะมากนะครับ มีโทรศัพท์มาปรึกษาจาก หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สายด่วนช่วยได้ศูนย์ประชาบดีเนี่ยนะครับ มีทุกวันในเรื่องตั้งครรภ์แล้วจะทำยังไง ไม่กล้ากลับบ้าน และต้องการทำแท้ง
จากสถิติการทำแท้งที่สูงขึ้นทำให้องค์กรด้านสาธารณสุขหลายแห่งรวมตัวกันเสนอร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองอนามัยเจริญพันธุ์ต่อคณะรัฐมนตรีโดยหวังว่าจะเป็นการบรรเทาเบาบางปัญหานี้ลงได้บ้างซึ่งมีรายละเอียดมาตราที่สำคัญเช่น มาตราเจ็ดที่ให้สถานศึกษาจัดให้มีการสอนย้ำเพศศึกษาอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับวุฒิภาวะและวัยของผู้เรียน หรือมาตราสิบสองกรณีที่สถานศึกษามีหญิงมีครรภ์ที่อยู่ในระหว่างศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาต้องอนุญาตให้หญิงมีครรภ์ศึกษาต่อในระหว่างตั้งครรภ์และกลับมาศึกษาต่อได้ภายหลังคลอดบุตรแล้วเป็นต้น แต่ถึงแม้หลายหน่วยงานจะเร่งหาทางแก้ไขวิกฤตการณ์นี้แต่ดูเหมือนว่าจำนวนของวัยรุ่นที่ท้องไม่พร้อมและต้องการที่จะทำแท้งนั้นยังเพิ่มสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ถ้าเราห้ามเรื่องของการมีเซ็กไม่ได้ ก็ต้องรู้จักการป้องกันก็คือ safe sex ให้ได้นะครับ
ในการที่เราจะป้องกันที่จะให้เด็กทั้งสองคนในรักกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ผู้ชายกับผู้หญิงห้ามรักกันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ใช่แต่จะทำยังไงที่ว่าเมื่อคุณอยู่ด้วยกันคุณคุยกันแล้วคุณต้องมีความรู้สึกว่า มั่นใจตัวเองแล้วกล้าที่จะปฏิเสธในเรื่องการมีเซ็กซ์ซึ่งกันและกันได้
มุกเป็นเด็กสาวอีกคนหนึ่งที่ตั้งท้องโดยไม่พร้อมในขณะที่กำลังเรียนหนังสืออยู่แค่ระดับชั้นปวชสอง ทำให้เธอต้องออกจากระบบการศึกษาไปโดยปริยาย และถึงแม้ว่าจะต้องเลิกกับพ่อของลูกที่กำลังติดยาเสพติดอย่างหนักแต่มุกก็เลือกที่จะเก็บลูกไว้
ทีแรกคิดว่าคือแบบ ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นก็ตั้งใจที่จะเอาเด็กออกอะค่ะ ก็มาบอกมาบอกแฟน เขาก็ไปคุยกับแม่กับพ่อของเขา แล้วก็มาบอกมุกว่า ให้เอาเด็กไว้ เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง แต่ว่า วันนี้ เราต้อง ก็คือแบบ <laughs> อย่างที่พูดไปจะต้องมองโลกให้กว้างๆแล้วก็พยายาม อย่าติดเพื่อนมากเกินไปด้วยอะ ต้องปรึกษาครอบครัวไงมีมีปัญหาอะไรอะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็คือต้องปรึกษากับคนในครอบครัวเข้าไว้ก่อน
ปัจจุบันมุกยังคงเลี้ยงลูกของเธอได้โดยลำพังและไม่มีปัญหาใดๆแต่ยังมีวัยรุ่นอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้ตัดสินใจเหมือนมุกพวกเขาหาทางออกของการท้องไม่พร้อมด้วยการทำแท้ง แต่พวกเขายังไม่รู้ว่านั่นไม่ใช่ทางออกของปัญหาแต่มันจะเป็นการเพิ่มปัญหาให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เราคงไม่สามารถที่จะไปหวังพึ่งองค์กร หน่วยงาน หรือว่าใครคนใดคนหนึ่ง เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหานี้ให้หมดไปได้โดยลำพังนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าเราอยากให้สังคมของเราดีกว่านี้ ก็ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกคนในสังคม โดยอาจเริ่มจากจุดเล็กๆที่ครอบครัวของเราก่อนค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องให้ความรักความอบอุ่นกับลูกหลาน มีความรักความเข้าใจ ก็จะสามารถบรรเทาเบาบางปัญหาเหล่านี้ลงไปได้มากทีเดียวค่ะ วันนี้รู้รักวัยใสของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรู้รักวัยใสได้ใหม่ ในเวลาเดียวกันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ